สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องกันทุกคนนะคะพี่ๆค่ะ พบกับน้องระพี อี พี ที่ สามสิบเก้า ยามเย็นค่ะพี่ๆค่ะ เช่นเคยน้องระพีมีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปค่ะพี่ขาเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยค่ะพี่ขา ยามเย็นน้องระพีได้มา ยี่สิบ รายการค่ะพี่ๆขาเปิดรายการละ สามร้อย บาทส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะพี่ๆนะ ช่องทางการติดต่อค่ะพี่ๆขาเป็นเบอร์โทรนะคะ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ห้า หก หนึ่ง นะคะพี่ๆขาหรือจะเป็นเพิ่มเพื่อนใน ไลน์ นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ห้า หก หนึ่ง นะคะพี่ๆขา ก่อนรับชมนะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามน้องระพีไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดพระเครื่องพระบ้านทั่วไปค่ะ จากน้องระพีนะคะ พี่ๆขาฝากด้วยนะคะ พี่ๆขาโอเค ถ้าเราพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะคะ พี่ๆขออนุญาตซูมค่ะ น้องระพีได้สมเด็จมาสี่รายการเลยนะคะ พี่ๆขาเปิดต่อกันเลยเนาะรายการที่หนึ่งจะเป็นสมเด็จเก่านะคะ พี่ๆสมเด็จเก่าค่ะ ด้านหลังนะคะพี่ๆเก่าๆสวยๆค่ะพี่ๆขา โอเค รายการที่สองเป็นสมเด็จเก่าเช่นกันค่ะพี่ๆขา รูปภาพไม่ชัดยังไงสามารถโทรหรือทักไลน์มาหาน้องระพีได้เลยนะคะพี่ๆขา ด้านหลังนะคะพี่ๆ โอเคค่ะ รายการที่สามสมเด็จเก่าค่ะพี่ๆขา ด้านหลังนะคะพี่ๆด้านข้างค่ะ รายการที่สี่จะเป็นสมเด็จเก่าถักลวดนะพี่ขาพร้อมเลี่ยมเก่าแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะ พร้อมเลี่ยมเก่าๆสวยๆค่ะพี่ๆขาสมเด็จเก่าถักลวดพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะพี่นะ สวยๆค่ะพี่ๆขาเก่าๆเลย รายการต่อไปค่ะพี่ๆขาจะเป็นพระวัดวัดพับพิมพ์วันทานะพี่นะ เก่าๆค่ะพี่ๆขา ประมาณนี้นะพี่นะ ประมาณนี้นะพี่นะโอเคค่ะพี่ขารายการต่อไปนะคะพี่ๆเป็นยี่สิบห้าพุทธศตวรรษนะคะพี่ๆขาเลี่ยมมาแบบนี้เลย น้องละพีได้มาแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขาด้านหน้าไปไหนไม่รู้นะคะพี่ๆแต่ด้านหลังมีครบนะ ด้านหลังประมาณนี้เลยพี่ขา อันนี้ด้านหน้านะพี่นะ ประมาณนี้ค่ะพี่ขารายการต่อไปเป็นซุ้มกอเก่าค่ะพี่ขาซุ้มกอเก่าๆสวยๆค่ะพี่ๆซุ้มกอเก่าๆสวยๆนะพี่นะด้านหลังค่ะพี่ขาด้านหลังประมาณนี้นะพี่นะด้านข้างค่ะพี่ขาด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งนะพี่นะ ประมาณนี้ค่ะพี่ขารายการต่อไปจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่ขา รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะพี่นะ ประมาณนี้ค่ะพี่ขา รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่พี่ขาต่อไปจะเป็นพระปิดตาคุกลักค่ะพี่พี่ขา พระปิดตาคุกลักนะพี่นะ ด้านหลังนะพี่นะ ประมาณนี้ค่ะพี่ขารายการต่อไปจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ขารูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะพี่นะ สวยๆค่ะพี่ขา ประมาณนี้นะพี่นะ ประมาณนี้เลยค่ะพี่ขารายการต่อไปนะคะพี่ๆตัวนี้จะเป็นพระกิ่งประวเรศนะคะพี่ขาพระกิ่งประวเรศรอห้านะพี่นะ ฐานประมาณนี้ค่ะพี่ขา รอห้าปวเรศนะพี่นะ ประมาณนี้ค่ะพี่ขา รายการต่อไปนะคะพี่ๆตัวนี้จะเป็นพระชัยวัฒน์นะคะพี่ขาพระชัยวัฒน์นะพี่นะ อ่าจะเป็นก้นก้นอุดแบบนี้เลยนะพี่ขา ก้นอุดนะพี่นะ ประมาณนี้ค่ะพี่ขาด้านหลังนะคะพี่ๆ ประมาณนี้นะพี่นะ รายการต่อไปค่ะพี่ๆขาจะเป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินค่ะพี่ขา เหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะพี่นะ ประมาณนี้ค่ะพี่ขา รายการต่อไปจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกบรุ่นแรกค่ะพี่ขา เหรียญหลวงพ่อกบรุ่นแรกนะพี่นะ เหรียญสวยๆค่ะพี่ขา ด้านหลังค่ะพี่ๆ ประมาณนี้ค่ะพี่ขา ด้านหน้าค่ะพี่ รายการต่อไปค่ะพี่ขา ตัวนี้จะเป็นเอ่อเหรียญหลวงพ่อคงค่ะพี่ขา วัดบางกระพร้อม สองสี่แปดหกค่ะพี่ขา เหรียญหลวงพ่อคงนะพี่นะ เหรียญสวยๆค่ะพี่ ด้านหลังนะคะ สองสี่แปดหกนะคะพี่พี่ขา เหรียญหลวงพ่อคงค่ะพี่ขา รายการต่อไปค่ะพี่ๆตัวนี้จะเป็นเหรียญแอปเปิลหลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะพี่ขา เหรียญแอปเปิลวัด กาหลงนะคะ ของหลวงพ่อสุดค่ะ ปีสองหนึ่งค่ะพี่ๆ เหรียญสวยๆนะพี่นะ ด้านหลังนะคะพี่ๆ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ ประมาณนี้ รายการต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดเช่นเดียวกันค่ะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นมาตาปิตุภูมิค่ะพี่ขา เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะพี่นะ ด้านหลังนะคะ ประมาณนี้นะคะ รายการต่อไปนะคะพี่ๆตัวนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงปีศูนย์สามค่ะพี่ๆ เหรียญสวยๆนะพี่นะ เหรียญหลวงพ่อแดงปีศูนย์สามนะคะ ด้านหลังค่ะ รายการต่อไปนะคะพี่ๆตัวนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมสวยๆค่ะพี่ ด้านหลังจะเป็นยันห้านะคะ ตัวนี้จะเป็นปีสองสี่หกเก้าค่ะพี่ๆ ประมาณนี้นะคะ รายการสุดท้ายค่ะพี่ๆขาตัวนี้จะเป็นเหรียญ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะพี่ๆขาตัวนี้จะเป็นปีสองห้าหนึ่งเจ็ดค่ะพี่ๆ ประมาณนี้นะคะพี่ๆขาโอเคน้องละพี ไลฟ์ครบทุกยี่สิบรายการแล้วนะคะพี่ๆขาพี่ๆชอบรายการไหนสนใจรายการไหนนะคะพี่ๆสามารถโทรหรือทักไลน์มาได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ห้า หก หนึ่ง นะคะพี่ๆขาวันนี้รอบเช้ารอบเย็นครบแล้วเจอกันอีกทีพรุ่งนี้เป็น อี พี ที่ยี่สิบรอบอ่าเป็นขออภัยค่ะเป็น อี พี ที่สี่สิบรอบเช้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ